ยังทำไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
แต่พูดถึงนะจะหาใคร มาเป็นเขาลงเนี่ยแหม ยากนะ นึกไม่ออกเลยอะพี่เอนะ
สวัสดีจ้า มื้อนี้เอจะพามาเฮ็ดขนมปังห่อกล้วยหอมทอดจ้า เฮาจะใส่วัตถุดิบแค่3อย่าง เดี๋ยวเฮาไปห่อกล้วยกันเลยจ้า มาเริ่มห่อกันเลยจ้า จ้า เฮาก็แค่กดลงไปจ้า ไม่ต้องเฮ็ดหยังหลายจ้า แค่ห่อส่ำนี้ ทอดออกมามันก็สิสวยงามเองจ้า ขนมปังใส่สีใดก็ได้เด้อจ้า บีบๆๆๆส่ำนี้ นี่จ้า ห่อง่ายๆก็ห่อปกติจ้ะ มันจะแตกก็ซ่างมันจ้ะ เฮาไปทอดก็ได้คือเก่า เฮาก็แค่บีบๆๆๆตรงนี้จ้ะ ขนมปังใส่สีใดก็ได้เด้อจ้า สีขาวก็ได้ สีเหลืองก็ได้ สีเขียวก็ได้เด้อจ้า แต่เอแนะนำให้ใส่สีขาวดีกว่า สีขาวมันจะบ่แตกเหมือนสีเขียวจ้ะ จ้ะ ห่อง่ายๆ มันอาจจะแตกนิดนึง แต่เฮาเอาไปทอดมันก็แซ่บจ้ะ สีสันมันก็สวย เรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวเฮาไปทอด สีสันน่าทานบ่จ้า เฮาไปตักไว้เลยจ้า แล้วก็ทอดต่อจ้า ทอดต่อเลยจ้า เฮามากลับด้านเลยเด้อจ้า เริ่มเหลืองแล้วจ้า สีสันน่าทานมากเลย เอากรอบๆเลยจ้า จะได้แซ่บ เรียบร้อยแล้วจ้า อันนี้จะเป็นชิ้นที่เอหั่นจ้า เบิ่งกล้วยหอมจ้า น่ากินบ่จ้า ข้างใน นี่จ้า เฮาหั่นออกมาจะเป็นจั่งซี้จ้า คล้ายๆกล้วยทอดชุบแป้งละจ้า เป็นตาแซ่บคัก เดี๋ยวเฮาไปราดนมข้นหวานเลยจ้า ราดลงไปเลยจ้า เป็นตาแซ่บคัก
นายดนัย หินหลับ ตอนนี้ก็อายุรวมๆ
พอแล้วจ้า
ก็มาค้าขายทำมาอาชีพอยู่ที่จังหวัดลำพูน ขายข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ราดนมแล้วให้เป็นตาแซ่บจ้า
ไม่ได้ ทำสวนบ้าง สวนตัวเองที่เคยทำเอาไว้
ท้ายคลิปนี้เอก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้เอแหน่เด้อจ้า เอขอบคุณทุกกำลังใจจ้า สวัสดีจ้า